สีขาวนะครับ ขึ้นม้าเทียมเลยนะครับ สีขาวเลือกทิ่มเบี้ยขึ้นมา สีแดงขยับเบี้ย สีขาวปูสามเบี้ย ฝั่งสีแดงขยับเรือกดขุน สีขาวครับกินเข้าโจมตี สีแดงใช้เบี้ยนอกกินเข้ามา สีขาวเดินเบี้ยริม สีแดงดันเบี้ยคู่ริม สีแดงครับเพิ่มเบี้ยเข้าไปอีกตัว สีขาวกิน สีแดงโต้ตอบ สีแดงครับทิ่มเบี้ยเข้าไปบ้าง สีขาวกินเข้ามา แต่สีแดงเลือกทิ่มสวนออกไป สีขาวครับกลับมาเล่นที่กลางกระดานครับ สีแดงใช้โคนกินเบี้ย สีขาวจึงกินเบี้ยเข้าไป สีแดงเลือกใช้เม็ด สีขาวจึงค่อยกินเบี้ยแดงนะครับ สีแดงใช้เรือ ขุนนะครับจึงขยับเดินขึ้นมา ฝั่งสีแดงขยับเรือจับโคนเอาไว้ สีขาวเดินเรือมาถามต่อเรือนะครับ ฝั่งสีแดงนะครับ ไม่ข้ามไปกินเบี้ยนะ แต่กินเรือ สีขาวจึงใช้เรือกดขุน สีแดงหลบ สีขาวครับ เดินโคนเข้ามา ฝั่งสีแดงใช้เรือผูกเม็ด สีขาวกิน สีแดงกิน สีแดงครับ ถอยเม็ดมาไล่เรือ เรือขาวอ้อมมาอีกฝั่งของกระดาน สีแดงใช้ขุนกันพื้นที่ สีขาวใช้ม้าตีรุก สีแดงถอยหลบ สีขาวลุก สีแดงขยับ สีแดงครับ ตีรุกบ้าง สีขาวขยับ สีแดงจับเบี้ย สีขาวจึงกินรุก สีแดงหลบ สีขาวลุก สีแดงหลบ คราวนี้สีแดงครับตีรุกบ้าง สีขาวขยับออกริมกระดาน สีแดงใช้ม้ากินเบี้ย สีขาวดึงม้ากินโคน สีแดงใช้ม้ากิน สีขาวจึงกินเบี้ย สีแดงเดินเม็ด สีขาวทิ่มเบี้ยขึ้นมา สีแดงครับไม่สนใจครับไปเดินเรือ สีขาวกินเม็ด สีแดงขยับเรือ สีขาวเอาเม็ดเข้ามา ฝั่งสีแดงครับกินเม็ดเข้าไปจับโคน สีขาวครับจึงใช้แต้มลุกคาดม้า สีแดงขยับขุนหลบ สีขาวนะครับกลัวเสียตำแหน่งครับจึงขยับเรือออกไป โดยไม่เห็นว่าสีแดงครับเตรียมปิดเกม ลุกจน